นะเมนูเติมเงินมือถือ อันนี้เมนูสำคัญ เนี่ยเรากดเข้าเติมเงินมือถือกดเติมเงิน เราเลือกระบบ ได้สามระบบ เราจะเติมให้ใครเราก็เลือกให้ถูกต้อง นะครับเลือกให้ถูกต้องนะ One to call happy to move นะ happy ก็คือ ดี แท็ก เนาะ แล้วก็ to move S แล้วเลือกเครือข่ายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกจำนวนเงินที่เราจะเติม นะครับตั้งแต่สิบบาทถึง หนึ่งพัน และนะครับเราจะต้องมีจำนวนเงินโบนัส เพียงพอต่อการเติมเงินด้วยนะ นะครับใส่หมายเลขปลายทางที่ถูกต้อง นะดังนั้นเนี่ยให้เราตรวจทาน เบอร์หมายเลขโทรศัพท์ปลายทางให้ถูกต้องทุกครั้งก่อนที่เราจะกดยืนยัน นะก่อนที่เราจะกดยืนยันนะ เพื่อความถูกต้องถ้าเรากดยืนยันไปแล้วเนี่ยยอดเงินมันจะถูกหัก แล้วเราก็จะเรียกเก็บคืนไม่ได้เลยถ้าเรา เราใส่และเบอร์โทรผิดนั่นเอง ดังนั้นจงตรวจทานให้ดีก่อน ก่อนที่เราจะเติมเงินมือถือแล้วก็กดยืนยันการเติมเงินทุกครั้งด้วย โอเคไหมครับ ถ้าจะเติมค่าอื่นๆเบอร์อื่นๆนะครับเราก็เปลี่ยน เนาะเปลี่ยนช่องนี้ เครือข่ายมือถือแล้วก็เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์นะได้ตามที่เราต้องการเลย นะ